สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ได้มาวัดปทุมวนารามติพ่อ
ครับ
บ้านหยังก็พ่อบ้านเฮาพ่อ
บ้านหนองบัว
บ้านหนองบัวเจ้าจี้บ้านวันว่าบ้านหนองบัวหยังก็บ้านหนองบัวเต้าเล่า
หนองบัวคำหนองบัวตะเล่าก็ได้มันน่ะบ่เขาบ่เอิ้นดอกหนองบัวตะเล่าเขาเอิ้นหนองบัวคำ
หนองบัว เออบ้านบัว หนองบัวตะเล่าสวัสดีจี้เนาะพ่อเนาะ
เออตะกี้
ครับหนองบัวค่ำ นี่ครับมาพ่อหลวงปู่เกียงพอดีครับ
โปรโมทให้น้ำแดงพ่อใหญ่ตัดแว่น
ครับ นี่ก็สร้างตัดแว่น
ครับ
ครับมาแต่ไสครับสร้างสร้างในสร้างตัดแว่นนี่ครับ
กฐินเท่านี่ล่ะครับ
โอ้อยู่ในกสินมาตัดให้ฮอด พื้นที่เลย
ครับ
อ๋อมาฮอดพี่เลย
เบอร์เธอเบอร์ไหนพอบอกเพิ่นหันหน้ามาบอกเบอร์เพิ่นได้ไหมล่ะถ้าเพิ่นอยากตัดแว่นไหม
ฮะ ฮะ
เบอร์โทรเบอร์ไหนบอกเพิ่นในช่อง
ของของผมบ่
ครับ
ของผมเบอร์โทร ไอศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งครับผม
ครับศูนย์หกหนึ่งล่ะกะ
ง่อย
จำเบอร์เจ้าของได้บ่เนอบัดนี้ในสั่ง
จำเบอร์เจ้าของได้นี่นี่
จำได้อยู่ศูนย์ศูนย์หกหนึ่งล่ะกะ
เว้าดูแท้
อ่าหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่งล่ะกะศูนย์หนึ่งสี่
เอา
ครับ
ล่ะกะสามสาม กะหนึ่งสี่
ครับสามสามหนึ่งสี่ครับซื้อว่าสร้างหยังครับผม
สร้างอัศวิน
ทางอัศวินรับตัดแว่น
รับตัดแว่นทั่วไป
ทั่ว ทั่วประเทศ
ครับ
ว่าตะเอื้อน
ว่าเตือน
โทรหาเบอร์นี้เลย
โทรหาเลย
ครับโทรหาได้
ครับผม
เออ
ครับ
เบอร์นี้ครับ พอดีพี่น้องครับมาพ่อมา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 เห็นเห็ดเผิ่งครับผม เห็ดเผิ่ง
ลงคลิปลงไล่เลย
เพื่อนนั้นว่าเห็ดเผิ่งหยังครับพ่อนี่
เพิ่งเฮ็ดเพิ่งอันนั้นน่ะ
เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งปลาเห็ดเผิ่ง นั่นเฮานี่ติ
ครับขออยู่ป่านี่ล่ะนี่ลุงกระแดงเขานี่
โอ้ยเบิ่งครับ
ลุงกระแดงเขานี่
แต่ละดอกครับผมเบิ่งแต่ละดอก
แต่ละโลนี่สิ
ครับ อยู่เมียงขอนแก่นนี่ขายโลละสองร้อยสามสองร้อยกว่าพอดีครับ โลหนึ่ง
เออโล
ครับ
มันก็สิหาขายสองร้อยล้านโลนึงก็ได้
ครับ เออเห็ดเผิ่งครับ
เฮ็ดเพิงบ่
เฮ็ดถึง
ไปเจ็บมาใหม่ๆติพ่อนี่พ่อ
ไม่มาเดี๋ยวนี้แล้ว
โอ้ยครับ เออเบิ่งแต่ละดอกพี่น้องครับเห็ดเผิ่งครับ คักบ่ เกี่ยงตัวบัดนี่
ตัวนี้ไลฟ์สดเป็นว่าไง
เอออะไรสุด
บ่ครับบันทึกเที่ยวเราสิไปลงช่องครับ
เอาบันทึกไปเฮ็ดอันไปเบิ่งไหม
ครับ
ช่อง
คนทางอื่นเห็นไหม
ช่องอันผมพ่อใหญ่อ้วนแดนดอกคูณครับ
ตามช่องเท้า
ช่องผมชื่อช่องว่าอ้วนแดนดอกคูณ
ครับ ช่องไหนก็
อ้วนแดนดอกคูณ
อ้วนแดนดอกคูณเจ
เป็น ครับเป็นหัวหน้าหมอลำหัวหน้าลำวงย้อนยุค
ครับ
คณะมาลีลาขอนแก่นครับผม
อยู่ขอนแก่นวะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เป็นมานิลา
เป็นมะลีลาเป็นลำวงย้อนยุค
ลังเทียผมก็ไปละลังเทียผมก็ไปตัดแป้นขอนแก่นน้ำพองเพราะว่าลูกใต้แบบเนี้ยนั่นแหละ
นี่ไป โอ้ไปลำพอง โอ้บ้านบ้านไหนพอ
บ้านคำแจงคูน
โอ้ครับแก่นคูนติดถนนเลยทางเขาเขื่อน
ครับ
ครับผม มาเห็น
บ้านคำแจงคูนบ้านซ้ำจานมีแต่พี่น้องผมหมดละ
ครับ
บ้านหินลาดนู่นน่ะ
นี่ครับ มองตาเขาครับมองตาเขา หินลาดว่างต่อดีพอ
งาน
นักร้องประจำวงผมกับอยู่บ้านหินลาดเหรอครับผม
บ้านหินลาดบ้านซ้ำจาน
นักร้องสาวสวยอยู่บ้านหินลาดแล้วนักร้องประจำวง นี่ครับมองตาเขาครับ
บ้านซ้ำจานกับบ้านซ้ำจานกับบ้านลูกหลานล่ะ
ครับ
เขาบอกคุยเขาบอกเลี้ยงเขาบอกตำอยู่นั่นล่ะ
คอนซ่อนเห็ดเผิ่งครับพี่น้องครับโอ้ยหลัว สองดอกนี่กินแกงอิ่มหมดคุ้มเลยครับนี่ นี่ครับ
ที่มัดคุ้มไปแล้วเนาะ
ครับ สองดอกอิ่มหมดคุ้มครับ
ของพ่อใหญ่มันจะหลวมจักหน่อยตัว
ครับ
เล่นมันจะหลวม เล่นของเจ้ามันจะหลวม
สันสันดอกนี้สันนี่ถือว่ามันเฒ่าบ่พ่อนี่ถือว่ามันเฒ่าบ่
บ่บ่ท่านเดี๋ยวเฒ่าบ่ท่านได้เฒ่าเด้ยังหนุ่มๆอยู่เด้นี่คันใหญ่ใหญ่กว่านี้
โอ้ บ่ทันได้เฒ่าแม่นบ่ แกงนี่ก็ โอ้
อันนี้มันนั่งทอกแกงดีๆนี่บ่ท่านได้เฒ่าเด้
ผม ผมบ่เคยเห็นนักเที่ยงว่าจะเห็นเห็ดเผิ่งใหญ่นี่ล่ะ เห็ดเผิ่งบ้านผมก็น้อยๆแน่ๆ
ผู้มันแปลมาก ผู้มันแปลมากคันมันใหญ่อีหลีซ้ำกะละมังนี่
มียังดอกหนึงอ่ะ
ดอกหนึงน่ะ
<laughs> โอ้ยสิบ่มีบ้านง่ายดอกสิถ่ายกินแกงเห็ดเผิ่งก่อนครับพี่น้องครับ ได้มา
ลูกก็ลูกชายเอามาให้
ครับ
ขายบัด บ่ทันได้ไปขายแล้วมันสวยแล้วก็เลยพอเลยเอาไว้ตัวผู้อาจารย์เพิ่นเลยเอาไว้
ครับ ครับผมครับ